น Hi Hola มาแล้ว สวัสดีครับ รอกันอยู่ไหม มาแล้วครับ Te amo Hi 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 มีแต่ Hi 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 หมดเลยนะครับ Hi คิดถึงจาง คิดถึงแบบจางเหรอครับ คิดถึงจางแบบเนี้ย สวัสดีครับ พี่สุดหล่อ สวัสดีครับน้องสุดสวย อันยองครับ ตอนนี้กำลังรอน้องนัทอยู่นะครับ ยอมรับ ดูว่าครั้งนี้น้องนัทจะเข้าร่วมได้หรือเปล่าทะดันดนทะดันทะดันเหมือนจะมีปัญหาติดขัดเลยนะครับ นี่ คิดว่าไงน้องนัทไม่สามารถเข้าร่วมได้ ปัญหาระดับด้อมจริงๆอ้าวมาแล้ว โอ
ไห้นปัญหาอะไรเหรอครับ
สวัสดี ปัญหาระดับด้อมหายไปเรียบร้อยแล้ว เย้ ทุกอย่างถูกแก้ไขเรียบร้อย โอ้โห ดีใจที่สุด
เย้ไลฟ์ได้แล้ว
ใช่ครับ สวัสดีน้องนัทแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาแค่สองคนนะ
ใช่ครับวันนี้เรามีคุณเลขาอ้นมาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ เดี๋ยวต้องให้ขอมานะ แม็กเชิญไปแล้วนะ มาละ สวัสดีครับ
อืม
คุณ
มาแล้วคุณเอส
อ้น
โอเค สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ เมื่อกี้เป็นกล้องหลังอยู่ก็ว่าทำไมมืดจัง
โอ้โห ก็ว่าทำไมหล่อจัง
เฮ้ย พี่แม็กชมตัวเองทำไมครับ
<laughs> แม่สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่เรามาไลฟ์กันก่อน EP 7 นะฮะ
ทำไมผมไม่เห็นหน้าพี่แม็กเลย
ไม่เห็นเหรอ ตายละ
ใช่
ตอนนั้นเห็นหน้าไหมตอนนั้นเห็นหน้าพี่ไหม
เห็นนั้นเห็นครับเห็นหน้าทางพี่แม็กแล้วก็ทางเอสเลย
แปลก
เดเอส
อืม
เอสเห็นนัดปะหรือว่าไม่เห็นเห็นพี่แม็กคนเดียว
เห็นเห็น เห็นแต่นัดอะ
เอาแล้ว
คือมันปัญหาที่จริงแล้วคนเราเวลาเจอปัญหาก็จะค่อยๆแก้กันไปเรื่อยอ่ะ week ที่แล้วพี่ไลฟ์ใช่ไหมพี่ก็เห็นน้องนัทเป็นจอดำเหมือนกัน
โอเค
ใช่
ไม่
อัปเดตหรือยังน้อง
มีคนหนึ่งรอดก็ต้อง
เป็นไร
เอส
มีคนหนึ่งเกม
อัปเดต IG หรือยัง
ครับ
เอา คือผมต้อง ออกไลฟ์ไปอัปเดตก่อน
เดี๋ยวไว้ข้างหน้าก็ได้แต่ว่าเห็นน้องนัทใช่ไหม
เห็นนัดครับ
โอเคโอเคไม่เป็นไรครับก็ เราก็จะไปตามนี้แหละ
โอ้ย นี่คุณเอสก็อดดูความหล่อของพี่แม็กเลยดิ
ไม่เป็นไร ปัญหาเราจะค่อยๆแก้ไข
เออดีแต่ไม่เป็นไรเห็นมามากพอแล้วครับ
โอ้โห มากพอแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่เห็นทั้งหมดเลยนะ
ก็อยู่เคียงข้าง ตลอดนะ
อ๋อยังไม่ เห็นทั้งหมดเลยเหรอพี่
ยังไม่เห็นทั้งหมด อวยตัวเองปะพอเลยพอเลยเดี๋ยวคนเขาจะหมั่นไส้เอา
มี
นี่เหรอ
แต่คนบอกว่าเน็ตไม่ชัด
เน็ต 9 บาทอีกแล้ว
อื ม
ฉันละปวดหัวอีกแล้ว ทำไมนะ ช่วงนี้มันถึงเบลอจัง
เบอร์ว่า
ที่แม็กเบอร์คนเดียวเบอร์ว่ารักแถบคนเดียวเหรอครับ
เน็ต 9 บาท
อ๋อหรือว่า ตอนนี้มันอยู่แบบจุดสัญญาณเปลี่ยนเน็ตด่วนผมเปลี่ยนไม่ได้จริงๆตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยังไงอ่ะ คน ไม่เป็นไรนะทุกอย่างมันมีปัญหานะครับแต่ว่าเราจะก้าวข้ามปัญหานี้ไปนะเน็ตมันจะดีภายในไม่ช้านี้ภายในแบบนาทีนี้เน็ตมันจะดีแน่ๆ นะครับ
ครับ
ดีครับตอนนี้นะเห็นหน้าคุณเอสชัดแล้วแต่หน้าพี่แม็กยังไม่ชัด แต่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวได้เห็นชัด
เพราะพี่แม็กเป็น host
ชัดเดี๋ยวชัด
แน่นอนนะเดี๋ยวได้เห็นชัดแน่
หรือเปล่า
อืม
อะไรนะ
อยากเห็น
เพราะพี่แม็กเป็น
เหมือน
มีคนถาม
host หรือเปล่า
กัน
ว่า
อยากเห็นเหมือนกัน
มีคนถามว่า Wi-Fi ไหมคะไม่ Wi-Fi ครับติดไฟยาก หน้าเบลอทุกคนเลยโอ้ อ่ะ
อ๋อ
เราไม่รู้จะแก้ยังไงนะสิไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าแม็กอะเห็นน้องนัทกับเอสชัดๆนะ
นัดก็ชัดครับตอนนี้ชัดแล้ว
โอเค
ชัดขึ้นแล้วชัดขึ้นแล้วบอกแล้วเห็นไหมภายในนาทีนี้มันจะชัดขึ้น
นี่ไงทุกคนบอกชัดแล้วชัดแล้วครับพี่แม็ก
มันชัดขึ้นเรียบร้อยแล้ว
มี
โอเคชัดแล้วครับ เริ่มชัดแล้วสงสัยเมื่อกี้แม็กทำมือถือสาย ติดโอเคไม่เป็นไรผ่าน
มือถือสายยังไงพี่
ใช่
เมื่อกี้มีคนเล่นมุกครับ
ไม่มี โอเค เรามาเข้าเรื่องดีกว่า เรา
เข้าเรื่องเลย
นะครับ
มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ครับ
โอเค
เข้าเรื่องเลยครับ
เรื่องอะไรดี เราจะมาเข้าเรื่องกันนะว่าตอนวันนี้เป็นดื้อเฮีย EP 7แล้วนะครับทุกคน ก็เป็น EP ที่เนื้อหาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เป็นยังไงบ้างน้องนัท
ใช่ครับก็
เดี๋ยวส่ง
บอกเลยว่า
ครับ
EP นี้คือ ทุกคนจะได้ ทุกคนอาจจะได้
ได้
เข้าใจในหลายๆอย่างครับผม ใช่เพราะว่า
อ๋อ
ใน EP นี้เราก็จะมีเรื่องราวมากมายเลยแบบ ปมต่างๆที่ทุกคนสงสัยทุกคนอาจจะได้รู้ในวันนี้ก็ได้ครับ แต่จะทั้งหมดไหมอันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกัน
อ๋อโอเค อ่าใช่จะแบบว่าเป็นแบบการแก้ปัญหาหลายๆอย่างแล้วก็เคลียร์ใจหลายๆอย่างนะครับผม หลายๆเรื่องก็อาจจะได้ถูกเคลียร์ใจใน EP นี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอดูนะครับทุกคนแม็กก็เฮียอี้ก็จะมีเลขาส่วนตัวนะครับผมมาคอยช่วยเคลียร์ใจด้วย EP นี้คุณอ้นไลน์มากบอกเลย EP เนี้ย
เอา พี่ไป spoil แล้ว
อ้าวเหรอ
คุณ
อ้าวเหรอโอเค
อ้นเขาทำงานแบบมืออาชีพ
ถ้างั้นพี่ไม่พูดแล้วพี่ไม่พูดแล้วอะไรนะ
ไม่แบบ
เนี่ยมีคนถามว่าเลขาอ้นขู่อะไรน้องเทมอ่ะ
คุณอ้นเขา อุ้ย
จริงๆอีกแป๊บนึงก็ได้รู้กันแล้วนะครับ
ใช่ไหม ถามแบบนี้เพราะว่าจะไม่รอดูกันใช่ไหมทุกคน
แต่วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นซีน
แล้ววันนี้ทุกคนจะได้เห็น
อะไร
ฮะ
อ๋อแล้วนะจะบอกว่าแล้ววันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นแบบคุณเลขาอ้นในแบบเครื่องแบบใหม่ๆด้วยวันนี้ ออกจากแบบชุดทำงานแล้ว
ปก
เป็นครั้งแรก
ติว่าเป็นบอดี้การ์ดสุดโหด
เป็น ครั้งแรก ที่
เป็นยังไงครับความหล่อมันจะเพิ่มขึ้นไหมครับหรือว่ามันจะแตกต่างยังไงไหมฮะ
หลุดธีม
กับชุดแรก
ก็ต้อง ให้คนดูเป็นคนตัดสิน
เอ้ย
โอ้โห อันนี้มันร้ายเว้ยเฮ้ย
ได้เล ย
มีคนถามว่าเลขาอ้วนเป็นคนดีหรือไม่
เลยค่ะว่าเป็นคนดีไหมไม่รู้แต่ว่าเอสเป็นคนดีครับ
โอ้ย เอออยากจะลองตรงนี้นะ
โอ้
ตามนั้นนะฮะ
คน ดีครับ
ดีก็ดีครับ แต่ว่าโอเค ให้ดีในระดับหนึ่งแล้วกัน เกือบจะเทียบเท่าพี่แม็กซ์แล้วแต่ยังไม่ถึงนะ
โอเคมันเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วใครจะไปเท่เท่าพี่แม็ก
เอาไอเราก็เถียงหน่อยสิเฮ้ย <laughs> น้องนัทหมุนติ้วแล้ว
ทำไมตอนนี้ เออ นัดหมุนไปไหนอะ
น้องนัทหมุนติ้วแล้ว
นัดกลับมาก่อน
<laughs> จะรีบไปไหนกลับมา
เออยังไม่ครบเวลาเลย
<laughs> อ๋อนี่ซื้อเวลาไว้ใช่ป่ะชั่วโมงละ10 บาทอะไรอย่างงี้
เน็ตแบบเติมเงินเหรอโอ้ยไปแล้ว
เหมือนร้านเน็ต โอ้ <laughs> เน็ตเติมเงินเออนัดไปละโอ้น้องนัด
พี่แม็กแต่ว่าผมอยากออกแล้วเข้าใหม่อ่ะ
น้องนัดไปแล้ว ทำไมอ่ะ
ผม
ได้
ไม่เห็นหน้าพี่แม็กตอนนี้คือเหมือนผมคุยกับตัวเองแล้วก็ผมมองหน้าตัวเองแล้วก็คุยแต่เสียงอย่างเดียวอ่ะ
ได้ โอ้ยเหมือนพี่วีคที่แล้วเลยพี่วีคที่แล้วพี่ก็เห็นหน้าพี่คนเดียวแล้วพี่ก็คุยกับจอดำของนัทอ่ะ <laughs> โอเคโอเคออกเข้าใหม่ได้ออกเข้าใหม่ได้เดี๋ยวรอ
โอเคครับ
โอเคครับ ไปอัปเดต IG ด้วยโอเค เพราะว่าที่หายนะครับผมเพราะว่าแบบไปอัปเดต IG มาทุกอย่างก็จะแบบเนียนกริปนะครับเดี๋ยวแม็กจะเชิญก่อนนะเชิญน้องนัทนะ น้องนัท ณัฐสิทธิ์เชิญปั๊บแล้วก็ S เชิญมาแล้วครับทั้งสองคน จะมาหรือไม่มีคนมาแล้วหนึ่ง <laughs> เห็นหรือเปล่า
ไม่ เห็น
<laughs> อารมณ์เดียวกันเลย
โอเค
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจเอสดีพี่เข้าใจเอสมากที่สุดบอกเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับงั้นก็ตามนี้
ได้
ใส่ฟิลเตอร์ก่อนหน้าไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
อัน นี้นะ เฮ้ยนี่หล่ออยู่นะ
เฮ้ยพี่ก็ว่าไป เฮ้ยพี่ก้ามาจอย สวัสดีครับ
อ๋อมาแล้วครับ
อุ๊ย
อ๋อ
เย้ กลับมาแล้วครับ
โอเคไปไหนมาน้องนัท
โทรศัพท์นัดร้อนเกินอีกแล้วแล้วไลฟ์ก็หลุดไปเลยครับผมตอนนี้เพิ่งกลับมา
อ๋อ อ๋อ
เป็น
โอเคโอเค
เหมือนเดิมเพราะ
อ๋อช่วงนี้ IG แบบว่าไม่ได้อยู่พวกเรานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา เอา IG มาเป็นพวก เราให้ได้นะครับ
เราต้องทวงคืนไอจีครับ
ใช่ไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวมา เมื่อกี้แล้วก็เหมือนพูดคร่าวๆใน EP นี้ไปแล้วนะก็ EP นี้นะครับทุกคนต้อง ตั้งใจดูนะครับแล้วก็จะได้ดูเรื่องราวเนื้อเรื่องแบบหลายหลายๆอย่างของซีรีส์เรื่องนี้เลยนะที่แบบว่า ได้ถูกเปิดเผยมาแล้วนะครับแล้วก็เตรียมนะเตรียมแบบหมอนข้างผ้าห่มนะแล้วก็แบบผ้าเช็ดหน้านิดนึงนะเผื่อเอาไว้แบบเช็ดหน้าอะไรอย่างงี้เผื่อหน้ามันตอนดู
มา
อ๋อ เข้าใจละ
เผื่อหน้า
รับทราบครับ
ครับ ได้ แล้วก็ใช่ ก่อนแล้วก็ บอกว่าลืมเลยว่าวันนี้ใครซื้อบัตรแล้วบ้างครับ วัน
ใช่
ที่ 21นะครับเรามาดู
มี
EP จบด้วยกันเอ๊ะซื้อบัตรแล้วใช่ป่ะน่ารักมากนี่แต่ว่าบัตรอาจจะแบบ บัตรได้นั่งที่นั่งข้างๆกันเลยของเอสอะ
อ่าเอ้ยก็อันนี้บัตรล็อกป่ะเนี่ยพี่อันนี้พี่แบบโหเดี๋ยวเขามีดราม่ากันแน่เลยผมล็อกบัตรข้างพี่อะทำไงอะทีเนี้ย
เอาก็อย่าไปบอกคนอื่นสิรู้กันแค่นี้
โอเค คนอื่นว้าวุ่นเลยนะ
<laughs> ว้าวุ่นกันเลยทีนี้หนูครับหนูครับเฮ้ยลองชวน พวกชาว inter fan ให้มาถ้าใครสามารถมาได้ให้มาให้หน่อย ใครก็ได้ครับ หรือแบ่งกันคนละคำก็ได้สลับกัน
Hello
Hi
Hello Good evening
Hello Interfans
Yes อ้าว
อานัท นัทจะให้พูด
โอเค
นัทจะพูดหรือให้ผมพูดครับ
ให้คุณเอสพูดดีกว่าให้คุณเอสพูดบ้างเพราะว่าน้องนัทอะพูดหลายรอบแล้วให้คุณเอสลองออนแบบชาว
อ่า
inter fan มาบ้าง
ให้ซื้อบัตร
โอเค
แบบว่าใครมาดูพวกเราอะไรอย่างนี้
ใช่
โอเค So hi Interfans. Just a little reminder that on the 21st of October, we're gonna have the final EP episode of Naughty Babe the series. So we're gonna watch the final episode together at Siam Paragon. So if you can come to Thailand or if you are currently staying in Thailand now, we would like to see you all. So don't forget to come and buy the ticket and watch the final episode together with us. Hope to see you.
ว้าว
See you guys
สุดยอดเอสโอ้โหพี่อยากตบมือนะแต่ที่ถือโทรศัพท์อยู่
แต่ผมไม่เห็นนะ
ตบได้พี่แม็กตบข้างหนึ่งเนี่ยนะตบอีกข้างหนึ่งจะได้มีเสียงแบบ เก่งว่า
โอ้ดีมากดีมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก จริง
นี่แหละเราขาดแบบนี้ Yes I wish I was there นะครับก็นะครับใครที่สามารถมาได้นะมาเจอกันนะครับผมมาดู EP จบพร้อมกันนะทุกคนเราจะได้แบบเก็บบรรยากาศวันสุดท้ายที่ซีรีส์เรื่องนี้จะออนนะครับด้วยกันนะครับทุกคน
ใช่
ใช่
ครับเพราะว่าเราก็แบบเริ่มเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่แบบซีรีส์ on EP แรกเลยแล้วแบบ
ใช่
อาทิตย์หน้าก็คือแบบตอนจบแล้วด้วยครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมแบบ จดจำแบบวันความทรงจำดีๆในดื้อเฮียไปกับพวกเราด้วยกันครับ
นี่ผมอยากไปมาก
ครับ
ผมอยากไปเจอทุกคนอยากไปดูพร้อมพี่แม็กกับนัทมาก
แต่
ต้องแต่
แต่ตอนนี้ ยังไม่ทราบครับว่าจะสามารถไปได้ไหม เออ
อยากให้ต้องโกรธนะ
ตอนนี้ประมาณแบบ 70%อะคิดว่าได้ไปแต่ว่า
อืม
ที่จะไม่มา
อีก30อะยังไม่แน่ใจ ต้องรอแบบ
หรอ
เขา confirm คิวมาใช่
ใครนะ
เพราะแบบ
ใครที่ทำแบบนี้เดี๋ยวเฮียจะไปจัดการ
เดี๋ยวหลังไมค์ไปบอกนะครับ
พูดเล่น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  พูดเล่นพูดเล่น้
แล ว
โอ้โห
เฮียอี้โมโหแล้ว
แต่ถ้ามาได้ก็มานะอยากให้มามาก
ผม ก็อยากไป
ใช่ครับ
ๆได้ไม่เป็นไรเราเข้าใจนะ
แล้ว
เราเข้าใจเราจะจำเอาไว้เราจะจำเอาไว้ไม่มีวันลืม
เปิดขายบัตร เปิดขายบัตรเมื่อไหร่นะพี่
เปิดวันนี้
บอก
นี่เปิดไปแล้วครับตอนเที่ยงใช่
ใช่ครับผ
อ่าโอเค
ม
So the ticket is now being available, being on sale.
ครับก็ yes yes
So if you don't have the ticket yet, so you can go on the website or the link and buy
yes
Yes,
yours.
Ticket Melon.
yes yes
Yeah, you guys can grab your ticket right now.
ดู Ticket Melon นะ ครับทุกคน
yes
แต่มีอันนี้ insert link insert link แต่ไม่มีนะเราเล่น
นะครับ ไม่มีนะไม่มีนะ เข้าไปดูใน X ได้เลยนะครับผมก็
เอ
สามารถที่จะไป
อ
ครับเรามา capture กันดีกว่า3คนวันนี้
ใช่ครับ
ทำท่ากัน3ท่านะครับให้ นี่มาเรามาทำท่าแรกกันหนึ่ง
อ่ะ
อุ้ย EP
ออก
สองสาม
7เหรอ
ท่าไหนท่าไหนท่านี้ มีมือเดียวอะดิท่านี้กัน โอเคท่าที่สอง ท่าที่สอง
เอามั่ง
ท่าไหนดีคิดหน่อย
นี่เอามือมาแล้ว
อ้าวชิบตายละตรงนี้ <laughs> ท่าสุดท้าย โอเค คนแล้วอย่าลืมนะครับวันนี้ดูซีรีส์นะครับ Naughty Babe นะแล้วก็ใส่แฮชแท็กด้วยนะครับ Naughty Babe EP 7 นะครับทุกคน
ใช่ครับก็
แต่ว่า ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับก็
ก่อนที่เราจะจากกันไปดูซีรีส์นะครับเดี๋ยวเราจะ แป๊บนึงนะครับ
ตื่นเต้น
นะครับพวกเราก็
ละ
รออ่าน feedback ทุกคนในแท็กอยู่นะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ตลอดวันเลยตลอดวันเลย
ใช่
แฮชแท็กคืออะไรนะครับ
ก็
ใช่
แฮชแท็กคืออะไรนะครับพี่แม็กกับนัท
Naughty Babe EP 7ครับ
อ่า
แล้วกันนะทุกคนแล้วเดี๋ยว มา
เอ้า
เดี๋ยวปิดก่อนปิด
จอผมค้างปะเนี่ยทำไมเขาร่วมจอได้ด้วยเหรอไลฟ์ IG อ่ะ
เราไลฟ์ IG แล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่าน react กันนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในแฮชแท็กนะครับผม
เออ
Naughty Babe EP 7 นะครับทุกคนฝากด้วยนะดูสดทางช่องวัน31นะครับตอนนี้เลยเดี๋ยวเปิดรอเลยนะ 4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับได้ทาง YouTube Mandee Channel นะครับแล้วก็
นะครับ
ดูแบบ Uncut Version นะ ครับทาง iQIYI นะครับ
uncut version นะครับผมทาง iQIYI ครับผมแล้วก็
พี่กำลัง
อย่าลืมมาดูความหล่อของคุณเลขาอ้นด้วยนะครับผม EP 7นี้เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูซีรีส์กันแล้วอย่าลืมนะครับผม #Naughty Babe EP 7 นะครับเอสไปแล้วเจอกัน
มีอะไรพูดคุยกันในแท็กนะครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องนี้ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ